สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักกับการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบหก หรือเรียกว่า Word สองพันสิบหก ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมประมวลผลคำที่ออกแบบมาสำหรับโปรแกรมสำนักงาน โดยเฉพาะกับงานด้านเอกสาร เช่นการสร้างรายงาน สร้างบทความ และสามารถแก้ไขปรับปรุง ตรวจสอบคำ ความถูกต้องในการพิมพ์เอกสาร และเพิ่มตาราง เพิ่มกราฟิกในการจัดการเอกสารได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นเนื้อหาที่เราจะต้องรู้จักก็คือนะคะ รู้จักส่วนประกอบของโปรแกรม รู้จักการสร้างเอกสาร รู้จักการเปิดไฟล์ รู้จักการบันทึกไฟล์ รู้จักมุมมองเอกสารก่อนพิมพ์ ดังนั้นเรามารู้จักส่วนประกอบของโปรแกรม Word สองพันสิบหก กันก่อนนะคะ ส่วนแรกเลยนะคะ เราเรียกว่า Document Title ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่ทำให้เราทราบว่าเอกสารของเราชื่ออะไร หรือในส่วนของมุมด้านขวานะคะของเราด้านบน Microsoft Account Sign In สามารถลงทะเบียนเข้าใช้เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลในส่วนของ OneDrive ในการจัดเก็บข้อมูล และในส่วนมุมด้านซ้ายของเรานะคะ ด้านบน เราเรียกว่า Quick Access Toolbar ใช้สำหรับในกรณีที่เราใช้เครื่องมือบ่อยๆนะคะ เราสามารถที่จะมาตั้งค่าตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของ Ribbon ซึ่งในส่วนนี้สามารถแสดงให้เห็นได้ตลอดเวลาหรือซ่อนไว้ก็ได้ หรือจะเป็นในส่วนของ Document Page นะคะ ซึ่งส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ที่สามารถนะคะพิมพ์ข้อความลงไป หรือจะเป็นในส่วนของแถบด้านขวามือเราเรียกว่า Scroll Bar ส่วนนี้สามารถที่จะเลื่อนดูข้อมูลแต่ละหน้าได้นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของมุมด้านซ้ายด้านล่างของเรา เราจะเรียกว่า Status Bar ซึ่งจะเป็นในส่วนที่สามารถบอกเราได้ว่าเอกสารของเรามีทั้งหมดกี่หน้า ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าใด เอกสารของเรามีทั้งหมดกี่คำ หรือจะเป็นในส่วนของมุมขวาด้านล่างของเรา Zoom Slider ซึ่งจะทำให้เราสามารถเห็นมุมมองของเอกสารของเราให้มีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ได้นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของ Insertion Point ก็คือในส่วนที่เราพิมพ์ข้อความในบริเวณใดนั่นเองนะคะ และก็ยังมีส่วนประกอบของโปรแกรมอื่น ๆ อีกนะคะ ซึ่งจะเป็นในส่วนของด้านบนที่เราจะเรียกว่าแท็บนะคะ ซึ่งในนี้ก็จะมีแท็บในส่วนของที่เป็นนะคะ Insert นะคะแท็บ Design แท็บ Layout นะคะ ซึ่งก็จะมีในส่วนของที่เป็น Ribbon ในการจัดการเอกสารอีกมากมายที่แตกต่างกันออกไป และในส่วนของ Ribbon นะคะ ก็จะมีในส่วนของที่ Drop Down Arrow หรือจะเป็นในส่วนของที่ Scroll Bar ดูตัวเลือกต่างๆ ที่เราสามารถจะจัดการกับเอกสารเราได้นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของ Dialog Box ที่สามารถตั้งค่าได้มากกว่านี้นะคะ ดังนั้นเรามาเริ่มเข้าโปรแกรม Word สองพันสิบหก ของเราดีกว่านะคะ โดยเริ่มจากคลิกที่ Start แล้วไปหาโปรแกรมที่ชื่อว่า Word สองพันสิบหก นะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเจอหน้าจอดังนี้ ด้านซ้ายมือของเราที่มีสีน้ำเงิน ก็คือในส่วนที่เราสามารถปิดเอกสารที่จัดทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว หรือจะเป็นในส่วนขวามือของเราก็จะมีลักษณะของเทมเพลตที่เราสามารถเรียกใช้ได้เลย ดังนั้นเราคลิกเลือกที่ Blank Document คือเอกสารเปล่าที่ยังไม่ได้มีการจัดรูปแบบนั่นเองนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะปรากฏหน้าจอนี้ ซึ่งส่วนประกอบของโปรแกรมก็ได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าส่วนใดเรียกว่าอย่างไรบ้างนะคะ เช่นมุมด้านซ้าย เราเรียกว่า Quick Access Toolbar เราสามารถที่จะตั้งค่าเครื่องมือที่เราใช้บ่อยๆ ได้โดยคลิกเลือกจาก Drop Down Arrow จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราเลือกที่ Save Undo Redo เพราะมีเครื่องหมายถูกอยู่ด้านหน้า ถ้าเราต้องการเปิดงานเอกสารบ่อยๆ ให้เราคลิกเลือกที่ Open จะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์การเปิดเอกสารบริเวณด้านบน และจะมีเครื่องหมายถูกหน้าคำ Open นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการก็ให้กลับไปทำเหมือนเดิม โดยคลิกเครื่องหมายถูกออกจากเครื่องมือที่เราไม่ต้องการนั่นเอง ในกรณีที่เราต้องการสร้างเอกสารงานของเราขึ้นมาใหม่นะคะ เราก็ไปในส่วนของที่แท็บไฟล์ค่ะนะคะ แล้วไปคลิกเลือกที่ New จะเห็นได้ว่าจะมีเทมเพลตที่เราสามารถสร้างเอกสารได้มากมาย ถ้าเราต้องการสร้างเอกสารจัดการรูปแบบเอกสารเอง ก็ให้เลือกที่ Blank Document แต่ถ้าต้องการเทมเพลตที่มีการจัดรูปแบบไว้เรียบร้อย ก็สามารถไปที่ดาวน์โหลดรูปแบบมาแก้ไขได้ เช่น เราเลือกเทมเพลตการทำรายงาน ให้เลือกเทมเพลตที่ชื่อว่า Student Report หลังจากนั้นเราก็คลิก Create ก็จะปรากฏหน้าจอที่เราสามารถจะแก้ไขข้อมูลได้นะคะ โดยเราไปคลิกบริเวณที่เราต้องการแก้ไขข้อมูล เช่นเราต้องการเปลี่ยนชื่อรายงาน ก็ไปคลิกบริเวณ Report Title แล้วก็พิมพ์ข้อความว่า Word สองพันสิบหก จากนั้นเมื่อเรามีการแก้ไขตามที่เราต้องการแล้ว เราก็สามารถที่จะบันทึกไฟล์งานของเราเป็นครั้งแรกได้ ก็ไปในส่วนของแท็บของไฟล์ค่ะ คลิกเลือก Save As นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าส่วนการบันทึกของเราสามารถที่จะบันทึกในส่วนของใน OneDrive ของเราก็ได้ หรือบันทึกไว้ในส่วนของคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้นะคะ ในส่วนนี้เราจะบันทึกไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรา ให้เลือกที่ This พี ซี หลังจากนั้นเราก็เลือก Drive หรือที่ส่วนที่เราจะจัดเก็บ ในส่วนนี้ขอจัดเก็บไว้ที่ Desktop ให้คลิกเลือกที่ Desktop นะคะ จากนั้นเราก็จะมาตั้งชื่อไฟล์เอกสารของเราค่ะ เลือกช่อง File Name ให้ตั้งชื่อว่า Word สองพันสิบหก ค่ะ และช่องถัดมา Save as Type คือชนิดของไฟล์ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็นประเภทไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทไฟล์ พี ดี เอฟ หรือจะเป็นในลักษณะของประเภทเว็บเพจก็ได้ แต่ในณที่นี้เราจะบันทึกที่เป็นไฟล์ Word ของเราในเวอร์ชัน สองพันสิบหก ก็ให้เลือก Save as Type เป็น Word Document นะคะ แล้วก็กดคลิก Save เข้าไป เมื่อเราบันทึกไฟล์งานของเราเสร็จสิ้นในส่วนของ Document Title ของเรา ก็จะเป็นชื่อไฟล์ที่เราตั้งก็คือ Word สองพันสิบหก นั่นเอง เมื่อเราจัดการเอกสารเรียบร้อยแล้ว เราต้องการที่จะพิมพ์เอกสารให้เลือกแท็บไฟล์นะคะ แล้วก็คลิกเลือกที่ Print ค่ะ เรามาดูส่วนประกอบคร่าวๆกันก่อนนะคะ ในส่วนของการ Print Command Line ของเรานะคะ เป็นการตั้งค่าพิมพ์เอกสารว่าจะใช้กระดาษอะไรบ้าง จะต้องการพิมพ์เอกสารหน้าใดบ้าง หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Page Sector สามารถเลือกหน้าที่เราต้องการดูเอกสารก่อนพิมพ์ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการ Print Preview นะคะ ก็คือเป็นตัวอย่างเอกสารก่อนพิมพ์นั่นเองนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของ Zoom Slider ก็คือส่วนย่อขยายให้ดูเอกสารก่อนพิมพ์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเรามาดูในส่วนของการตั้งค่าการพิมพ์เอกสารกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูด้านบนของช่อง Copy เราสามารถที่จะใส่จำนวนการพิมพ์เอกสารของเราได้ที่ช่องนี้นะคะว่าเราต้องการเอกสารจำนวนเท่าไหร่นะคะ ต่อมาเราก็ต้องมาเลือกเครื่องปรินเตอร์ค่ะ ที่เราจะต้องเลือกให้ในการที่เราจะพิมพ์เอกสารออกมานะคะ ก็คือในเลือกช่องของปรินเตอร์นั่นเองนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของการที่เราจะมาตั้งค่า Setting นะคะ ก็คือว่าเราต้องการพิมพ์เอกสารทั้งหมดหรือไม่นะคะ ถ้าต้องการพิมพ์ทั้งหมดก็ให้เลือกที่ Print All Page นะคะ หรือถ้าเราเลือกเฉพาะบางหน้าก็ให้เลือก Print Current Page และระบุหน้าเอกสารที่เราต้องการพิมพ์เอกสารลงไปนะคะ หรือจะเป็นการตั้งค่ากระดาษที่เราต้องการพิมพ์จะเป็น เอ สาม หรือ เอ สี่ นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้จากตรงนี้ หรือจะเป็นในกรณีที่เราพิมพ์เอกสารนะคะ ออกมาหนึ่งแผ่นต่อหลายหน้ากระดาษ ก็สามารถมาตั้งค่าบริเวณตรงนี้ได้นะคะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเลือกคลิกที่ Print ค่ะ เอกสารก็จะมาออกตามที่เราต้องการ หรือที่เราได้กำหนดไว้แล้วนั่นเองนะคะ เมื่อเราจัดการเอกสารเรียบร้อยแล้ว มีความต้องการที่อยากจะปิดโปรแกรม ให้ไปที่มุมขวาด้านบนนะคะ จะมีเครื่องหมายกากบาท แล้วก็คลิกนะคะ จากนั้นโปรแกรมก็จะปิดเป็นที่เรียบร้อย สำหรับเนื้อหาในการรู้จักการใช้โปรแกรม Word สองพันสิบหก ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ